สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่น กำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ผมก็ได้นำสูตรเลขเด่น 3 ตัว 2 ตัวบน งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลเลขเด่นนะครับ ซึ่งเป็นเลขท้าย 3 ตัว 2 ตัวรางวัลที่ 1 ผมก็ได้มีเลขสูตรเด่นบน และสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นำมาสรุปชนกันเพื่อจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบกันตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่นบน ชนกับเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 3 ตัว 2 ตัวบนเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่นบนครับ ซึ่งเป็นเลขเด่น ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ ในสูตรบนนี้นะครับ จะมีด้วยกัน 2 สูตรครับ เมื่อได้สูตรคำนวณ 2 สูตรจะนับแต้มชนกันครับ เพื่อหาเลขตัวเด่นบน มาดูสูตรที่ 1 ครับ ให้นำเลข ท้าย 2 ตัวบนงวดวันที่ 1 กรกฎาคมครับ ซึ่งออก 17 ครับ 3 ตัวบนออก 4 1 7 2 ตัวบนคือ 17 ครับ หลัก 10 คือ 1 หลักหน่วยคือ 7 ครับ ให้นำ สูตรที่ 1 ครับ ให้นำหลัก 10 มาตั้งคือ 1 ครับ ได้นำ1มาตั้งครับ1บวกตัวเองครับ1บวก1เท่ากับ2ครับ แล้วนำผลลัพธ์2ไปบวก1ครับ2บวก1เท่ากับ3ครับ ได้ผลลัพธ์คือเลข3ครับ ได้เลข3ครับ3เป็นตัวตั้ง นับลดจาก3มา1แต้มคือ2ครับ บวกจากเลข2เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9แล้วครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับ นี่คือสูตรที่1ครับ ต่อไปสูตรที่2ครับ ให้นำหลักหน่วยมาตั้งครับ หลักหน่วยคือเลข7ครับ7บวกตัวเองครับ7บวก7เท่ากับ14ครับเอา4ตัวหลังเป็นตัวหลักครับ เอา4ยึด4ตัวหลังครับ ให้นำผลลัพธ์คือ4บวก7ครับ4บวก7เท่ากับ11ครับ เท่ากับ11เอา1ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับ ยึดตัวหลังครับเป็นตัวตั้ง นับลดจาก1มา1แต้มคือ0ครับ บวกจากเลข0เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8ครับ นี่คือสูตรที่2เมื่อได้เลข2สูตรสูตร1สูตร2ก็จะสรุปแต้มชนกันครับ เพื่อหาเลขตัวเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ ที่ผมสรุปไว้ครับ มี 2 3 4 5 6 7 8 0ครับ ถ้าสรุปในคือ 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 ไม่มีเลข9ครับเลข0ครับสูตรนี้มีเลข0ครับเข้ากับ0ครับสูตรนี้นะครับไม่มีเลข1ครับ สูตรนี้ไม่มีเลข1สูตรนี้ไม่มีเลข9ครับตัด1กับ9ออกครับจะเหลือเลขอยู่8ตัวครับ2 3 4 5 6 7 8 0ครับ ไม่มีเลข1และเลข9ครับนะครับในสูตรนะครับ ในเลข8ตัวนะครับ2 3 4 5 6 7 8 0มาทั้งหลักร้อยทั้งหลักสิบทั้งหลักหน่วยครับนี่คือสูตรที่1ครับมาดูสูตรหลักร้อยครับ สูตรหลักร้อยบนครับวิธีการคิดคำนวณมีด้วยกัน3สูตรครับ สูตร1สูตร2สูตร3ครับหลักร้อยสูตรที่1ครับให้นำหลักร้อยงวดล่าสุดมาตั้งครับหลักร้อยงวดล่าสุดก็คือ เลข4ครับเลข4ตั้งครับนำเลข4มาตั้งครับในส่วนนี้ครับสูตรที่1 4ตั้ง4บวกตัวเองครับ4บวก4เท่ากับ8ครับนำ8บวก4ครับไปลงไป8บวก4เท่ากับ12เอา2ตัวหลังนะครับยึด2ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับได้2ก็เขียน2ครับ นับลด1แต้มคือ1บวกเพิ่มอีก2แต้มคือ3 4แถวที่1 1 2 3 4แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1ครับ1คู่กับ6 2คู่7 3คู่8 4คู่กับ9จะได้สูตรที่1แล้วครับหลักร้อย1 2 3 4 6 7 8 9ครับ ต่อไปสูตรที่2ครับได้9เป็นตัวตั้งครับ9ได้มาจากวิธีการคิดครับให้นำหลักพันหลักพันบวกหลักร้อยครับพันคือ1ครับร้อยคือ4ครับเท่ากับ1บวก4เท่ากับ5ครับนำผลลัพธ์คือ5บวกหลักร้อยคือ4ครับ5บวก4เท่ากับ9ครับได้9เป็นตัวตั้งครับตั้ง9ครับ9เป็นตัวตั้งก็นับลด1แต้มคือ8บวกเพิ่มอีก2แต้มคือ0 1แถวที่1 8 9 0 1แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1 8คู่กับ3 9คู่4 0 5 1คู่กับ6 S หลักร้อยสูตรที่2 8 9 0 1 3 4 5 6ครับต่อไปสูตรที่3ครับ หลักร้อยสูตรที่3นะครับสูตรที่3 7เป็นตัวตั้งครับ7ได้มาจากครับ7ตัวนี้ได้มาจากให้นำหลักแสนบวกหลักร้อยครับแสนคือ9หลักร้อยคือ4ครับ9บวก4เท่ากับ13ครับ เอา13ตัวหลังเป็นตั้งครับ3ไปบวกหลักร้อยครับ3บวก4เท่ากับ7ครับได้เท่ากับ7ในสูตรนี้คือ7เป็นตัวตั้งครับตั้ง7ครับ นับลด1แต้มคือ6บวกเพิ่มอีก2แต้มคือ8 9แถว1 6 7 8 9แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1 6คู่กับ1 7คู่2 8คู่3 9คู่กับ4จะได้สูตรที่3หลักร้อย6 7 8 9 1 2 3 4ครับเมื่อเลขทั้ง3สูตรครับสูตร1สูตร2สูตร3ผมก็จะมานับแต้มชนเด่นครับเพื่อหาเลขตัวเด่นหลักร้อยครับ มานับแต้มชนเด่นครับ1ตั้งแต่เลข1ครับ1 1สูตร2สูตร3สูตรครับ เลข1ชน3สูตรครับเลข1ตัวที่1ครับต่อไปเลข2ครับ1สูตรสูตรที่2เลข2ไม่มีครับข้ามไปครับโดยเลข3ครับเลข3 1สูตร2สูตร3สูตรครับ3 3สูตรเลยครับเลข3 3สูตรครับ ต่อไปเลข4ครับ1สูตร2สูตร3สูตรครับ4 3สูตรครับเลข4นะครับ3สูตรต่อไปเลข5ครับ สูตรที่ 1 เลข 5 ไม่มีข้ามครับ ต่อไปเลข 6 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตรครับ เลข 6 3 สูตรครับ ต่อไปเลข 7 ครับ เลข 7 1 สูตร สูตรที่ 2 เลข 7 ไม่มีข้ามครับ ต่อไปเลข 8 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตรครับ เลข 8 3 สูตรนะครับ ต่อไปเลข 9 ครับ เลข 9 นะครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตรครับ เลข 9 3 สูตรนะครับ ต่อไปเลข 0 ครับ สูตรที่ 1 เลข 0 ไม่มีครับ ครบทั้ง 10 ตัวเลขครับ ทั้ง 10 ตัวเลขที่ชนเด่นนะครับ มีตัวเลขด้วยกัน 6 ตัวครับ 1 3 4 6 8 9 ครับ 1 3 4 6 8 9 นะครับ 6 ตัวนี้นะครับ ผมจะนำมาชนกับสูตรมาครบ 3 ตัวบนครับ ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ มาดูครับที่ชนครับ 1 1 ไม่ชนครับ สูตรนี้ครับ 1 2 3 4 5 6 8 0 ไม่มีเลข 1 ครับ ไม่ชนครับ ต่อไปครับ เลข 3 เลข 3 ชนนะครับ 3 ชนนะครับ 3 ชนเด่นครับ ต่อไปเลข 4 ครับ 4 4 ชนนะครับ 4 ชนเด่นนะครับ เลข 4 ชนเด่นครับ ต่อไปเลข 6 ครับ 6 6 ชนเด่นครับ 6 ชนเด่นนะครับ 6 ชนเด่น ต่อไปเลข 8 ครับ 8 8 ชนเด่นครับ 8 ชนเด่นครับ ต่อไปเลข 9 ครับ 9 ไม่ชนครับ สรุปครับ ชนเด่นหลักร้อยมีด้วยกัน 4 ตัวครับ 3 4 6 8 ครับ 3 4 6 8 เป็นเลขเด่นหลักร้อย 4 ตัวครับ มาลุ้นกันครับใน 4 ตัวนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ นี่คือหลักร้อยครับ มาดูสูตรหลัก 10 กันต่อครับ หลัก 10 มีด้วยกัน 3 สูตรครับ สูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 ครับ ใน 3 สูตรนี้หลักวิธีการคิดการคำนวณมาดูกันนะครับ สูตรที่ 1 นะครับ ให้นำหลัก 10 งวดล่าสุดนะครับ ซึ่งออก 417 หลัก 10 ขึ้น 1 มาตั้งครับ ตั้ง 1 ครับ สูตรที่ 1 ครับ 1 บวกตัวเองครับ1บวก1เท่ากับ2ครับนำผลลัพธ์2บวก1ครับ2บวก1เท่ากับ3ครับ ได้ 3 เป็นตัวตั้งครับ เขียน 3 ครับ นับลดลงมา 2 แต้มคือ 2 1 บวกเพิ่ม 1 แต้มคือ 4 แถวที่ 1 1 2 3 4 แถวที่ 2 เลขแทนคู่แถวที่ 1 นะครับ 1 คู่กับ6 2 คู่ 7 3 คู่ 8 4 คู่กับ 9 จะได้สูตรที่ 1 หลัก 10 ล่างหลัก 10 บนครับ 1 2 3 4 6 7 8 9 ครับ ต่อไปสูตรที่ 2 ครับ ให้นำหลัก 10มาตั้งครับ หลัก 10 ก็คือ 1 ครับ 1 ตั้ง บวกตัวเลขคงที่คือ 4 ครับ บวกเลขคงที่คือ 4 1บวก4เท่ากับ 5 ครับ ได้ 5 เป็นผลลัพธ์เป็นได้ 5 นะครับ ผลได้ 5 ตัวนี้เป็นผลลัพธ์นะครับ คือ 5 ตั้งครับ ตั้ง 5 ครับ นับลด 1 แต้มคือ 4 บวกเพิ่มอีก 2 แต้มคือ 6 7 แถวที่ 1 4 5 6 7 แถวที่ 2 เลขแทนคู่แถวที่ 1 4 คู่ 9 5 คู่ 0 6 คู่ 1 7 คู่ 2 จะได้สูตรที่ 2 หลัก 10 บนครับ 4 5 6 7 9 0 1 2 ครับ ต่อไปสูตรที่ 3 ครับ ให้นำเลขนะครับ ให้นำเลขท้าย 3 ตัวบนมาตั้งครับ 1 4 1 7 ครับ 4 1 7 มาตั้งครับ ให้นำหลักร้อยบวก10ครับร้อยคือ4 10คือ1ครับ4บวก1เท่ากับ5ครับนำผลลัพธ์5ไปบวก1ครับหลัก10ครับ5บวก1เท่ากับ6ครับได้6เป็นตัวตั้งครับในสูตรนี้ครับตั้ง6ครับนับลด1แต้มคือ5บวกเพิ่มอยู่2แต้มคือ7 8ที่1 5 6 7 8ที่2เลขแทนคู่แถวที่1 5คู่0 6 1 7คู่2 8คู่ก็3ครับจะในสูตรที่3หลัก10บนครับ5 6 7 8 0 1 2 3ครับมาเลข3สูตรครับสูตร1สูตร2สูตร3ก็จะนับแต้มชนเด่นครับมานับแต้มชนเด่นครับเลข1ครับ1สูตร2สูตร3สูตรครับเลข1ชน3สูตรนะครับต่อไปเลข2ครับ1สูตร2สูตร3สูตรครับ2 3สูตรครับ ต่อไปเลข3ครับ1สูตรสูตรที่2เลข3ไม่มีครับต่อไปเลข4ครับ1สูตร2สูตรสูตรที่3ไม่มีเลข4ข้ามนะครับต่อไปเลข5ครับสูตรที่1เลข5ไม่มีข้ามครับต่อไปเลข6ครับ1สูตร2สูตร3สูตรครับ เลข6 3สูตรนะครับต่อไปเลข7ครับ1สูตร2สูตร3สูตรครับเลข7 3สูตรครับต่อไปเลข8ครับ1สูตร สูตรที่2เลข8ไม่มีข้ามครับต่อไปเลข9ครับ1สูตร2สูตรสูตรที่3เลข9ไม่มีข้ามครับเลข0ครับสูตรที่1เลข0ไม่มีข้ามนะครับครบทั้ง10ตัวเลขครับ ทั้ง10ตัวเลขที่ชนหลัก10นะครับชนหลัก10มีอยู่ด้วยกัน4ตัวครับ1 2 6 7ครับ1 2 6 7เป็นเลขเด่นหลัก10บนครับผมจะนำ1 2 6 7ชนกับเลขสูตรมาครบ3ตัวบนครับ2 3 4 5 7 8 9 7 8 0ครับมานับแต้มชนครับเลข1ครับ1 1 1นะครับ1ไม่ชนครับในสูตรนี้ไม่มี1ครับเลข2ครับเลข2เลข2ชนนะครับ2ชนนะครับเลข6ครับ เลข6เลข7ครับ6กับ7ครับ6กับ7ชน2ตัวครับสรุปครับ เลขชนเด่นก็คือเลข2ครับ เลข2เลข6นะครับเลข7ครับด้านหลัก10ครับ2 6 7ครับเป็นเลขเด่นหลัก10บนครับนี่คือสูตรหลัก10ครับมาดูสูตรหลักหน่วยกันต่อนะครับ มาดูสูตรหลักหน่วยครับในสูตรหลักหน่วยมี3สูตรเช่นเดียวกันครับ สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3หลักวิธีการคิดหาเลขเด่นหลักหน่วยครับสูตรนะครับ สูตรที่1ให้นำเลขท้าย2ตัวบนมาตั้งครับ17ครับ17มาเป็นตัวตั้งครับ แล้วก็นำ10บวกหน่วยครับ1บวก7เท่ากับ8ครับผลลัพธ์8บวก7ครับ8บวก7เท่ากับ15เอา5ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับในสูตรนี้ตั้ง5ครับ นับลดลงมา2แต้มคือ4 3บวกเพิ่ม1แต้มคือ6แถวที่1 3 4 5 6แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1 3คู่8 4คู่9 5คู่0 6คู่1แกได้สูตรที่1 3 4 6 8 9 0 1ครับนี่คือสูตรที่1หลักหน่วยครับต่อไปสูตรที่2ครับ สูตรที่2ให้นำหลักหน่วยบนมาตั้งคือ7ครับ7นะครับเป็นตัวตั้งครับตั้ง7ครับ7บวกตัวเองครับ7บวก7นะครับ7บวก7เท่ากับนะครับเท่ากับ14เอา4ตัวหลังครับเป็นตัวตั้งครับ4บวก7นะครับ4บวก7เท่ากับ11ครับ1ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับ1เป็นตัวตั้งครับเมื่อได้1เป็นตั้งเขียน1ครับเขียน1นับลด1แต้มคือ0นะครับบวกเพิ่มอีก2แต้มคือ2 3แถว1 0 1 2 3แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1 5 0คู่กับ5 1คู่2คู่7 3คู่กับ8ครับจะได้สูตรที่ 2 หลักหน่วยบนครับ0 1 2 3 5 6 7 8ครับต่อไปสูตรที่3ครับมาดูสูตรที่3นะครับสูตรที่3ให้นำหลักหน่วยบนตั้งครับหลักหน่วยบนตั้งในที่นี้ครับเมื่อได้หลักหน่วยบนตั้งครับก็ให้นำหลักหน่วยบวกตัวเองครับหลักหน่วยบวกตัวเองนะครับ มาดูกันใหม่ครับให้นำหลักหน่วยนะครับไปบวกหลักหน่วยงวดถัดไปอีกงวดหนึ่งครับ หลักหน่วยงวดถัดไปอีกงวดหนึ่งซึ่งออก807ครับหลักหน่วยคือ7เช่นเดียวครับหลักหน่วยคือ7เช่นเดียวให้นำหลักหน่วยงวดล่าสุดคือ7ครับไปบวกกับ7ครับ7บวก7เท่ากับ14ครับได้14เช่นเดียวกับสูตรที่2สูตรที่2ให้นำ7บวกตัวเองครับ7บวก7เท่ากับ14ครับสูตรนี้ก็เช่นเดียวครับ7บวก หน่วยงวดบนงวดล่าสุดบวกหน่วยบนงวดถัดไปคือ7บวก7เช่นเดียวครับ7บวก7เท่ากับ14ครับนำผลลัพธ์คือ4บวก7ครับ4บวก7เท่ากับ11ครับเอา1มาเป็นตัวตั้งครับตั้ง1ครับตั้ง1นับลด1แต้มคือ0บวกเพิ่มเป็น2แต้มคือ2 3แถว1 0 1 2 3แถวที่2เลขแทนคู่แถว1 0 5 1คู่2คู่7 3คู่8นะครับจะได้สูตรที่3หลักหน่วยบนครับ0 1 2 3 5 6 7 8ครับเมื่อได้เลขทั้ง3สูตรครับสูตร1สูตร2สูตร3มานับแต้มชนเด่นกันครับมานับแต่เลข1ครับเลข1ครับ1สูตร2สูตร3สูตรครับเลข1ชน3สูตรครับ1ครับ3สูตรครับต่อไปเลข2ครับสูตรที่1เลข2ไม่มีข้ามครับต่อไปเลข3ครับ1สูตร2สูตร3สูตรครับเลข3นะครับ3สูตรครับต่อไปเลข4ครับ1สูตรสูตรที่2เลข4ไม่มีครับแล้วต่อไปเลข5ครับ1สูตร2สูตร3สูตรครับเลข5 3สูตรนะครับต่อไปเลข6ครับ1สูตร2สูตร3สูตรครับเลข6ชน3สูตรครับต่อไปเลข7ครับ สูตรที่1เลข7ไม่มีข้ามครับต่อไปเลข8ครับ1สูตร2สูตร3สูตรครับเลข8 3สูตรครับ ต่อไปเลข9ครับสูตรที่1 1 9 1สูตรสูตรที่2เลข9ไม่มีข้ามครับต่อไปเลข0ครับ1สูตร2สูตร3สูตรครับเลข0 3สูตรครับครบทั้ง10ตัวเลขครับ ทั้ง10ตัวเลขนะครับที่ชนนะครับ ที่ชน3สูตรครับชน3สูตรนับชนเด่น3สูตรได้อยู่ที่135680ครับ135680ผมจะนำ135680นะครับ ไปชนกับเลขสูตรมาครบ2ตัวล่างครับสูตรมาครบ2ตัวล่างก็คือ2 3 4 5 6 7 8 0ครับ2 3 4 5 6 7 8 0นะครับมาดูกันนะครับ13680นะครับ1368 135680ชนกันนะครับ135680มาชน ก็จะเหลือเลขครับ 3 5 6 8 0 เลข 1 ไม่มีครับ 3 5 6 8 0 เหลือ 5 ตัวครับ ตัดเลข 1 ไปตัวเดียวครับฉะนั้นนะครับ เลขเด่นก็คือเลข 3 ครับเลข 3 นะครับ เลข 5 ครับเลข 6 ครับ เลข 8 ครับ เลข 0 ครับ 5 ตัวครับนี่คือด้าน หลักหน่วยนะครับผมจะนำ หลัก 10 และหลักหน่วยหลักร้อยหลัก 10 หลักหน่วยมาสรุปจับคู่เป็นชุด 2 ตัว 3 ตัวสมาชิกดูนะครับ มาดูสรุปเลขเด่นครับหลักร้อยหลัก 10 หลักหน่วยครับจากเลขสูตรที่คำนวณได้ครับ มาดูหลักร้อยครับหลักร้อยครับได้เลขสูตรคำนวณ เด่น 4 ตัวครับ 3 4 6 8 ครับจากการสรุปเลขเด่นสูตรนะครับ 3 4 6 8 นะครับ มี 3 มี 4 มี 6 มี 8 ครับหลักร้อยครับส่วนหลัก 10 นะครับหลัก 10 ชนเด่น 3 ตัวครับ 4 ตัวครับจะเหลืออยู่ที่ 3 ตัวครับ 4 ตัวมี 1 2 6 7 นะครับแต่เด่น 2 3 ตัวครับ 2 6 7 ครับหลัก 10 ครับเด่น 3 ตัวคือ 6 และ 7 ครับ 6 และ 7 ครับด้าน หลัก 10 ครับ 2 6 7 ครับ หลัก 10 2 6 7 ด้านหลักหน่วยครับด้านหลักหน่วย เด่นนะครับ ที่ 5 ตัวครับ 3 5 6 8 0 ครับ 3 5 6 8 0 นะครับนี่คือเด่นหลักร้อยหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับผมจะนำหลัก 10 3 ตัว 2 6 7 จับคู่กับหลักหน่วย 5 ตัวครับ 3 5 6 8 0 ครับจะได้ชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ2วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 5 ตัวจะได้ 2 3 2 5 2 6 2 8 2 0 6 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 5 ตัวนะครับจะได้ 6 3 6 5 6 6 6 8 6 0 ครับ 7 วางหลัก 10 จับคู่ กับหลักหน่วย 5 ตัวนะครับจะได้ 7 3 7 5 7 6 7 8 7 0 นะครับรวมทั้งหมดในชุด 2 ตัวบน 15 ชุดนะครับมาลุ้นครับ 15 ชุดนี้ จะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดที่ผมสรุปดึงเด่นใน 15 ชุดนะครับ ผมสรุปดึงเด่นไว้ดังนี้ครับผมตัดจาก 15 ชุดนะครับสรุปชุดเด่นในชุด 2 ตัวบนนะครับที่ผมสรุปเด่นไว้มีอยู่ด้วยกัน 4 ชุดครับ 4 ชุดมี 2 5 2 8 7 5 7 8 ครับ 2 5 2 8 7 5 และ 78 ครับนี่คือข้อมูลเลขท้าย 2 ตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมครับมาลุ้นกันนะครับชุด 2 ตัวบน ทั้งหมด 15 ชุดเด่น 4 ชุด 2 5 2 8 7 5 7 8 จะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนในชุด 3 ตัวบนครับ มาดูหลักร้อยครับ หลักร้อย 4 ตัวครับ 3 4 6 8 ครับผมดึงเลข 2 ตัวครับ ดึงเลข3นะครับดึงเลข8ครับ2ตัวครับวางหลักร้อยครับ นำมาจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุด2 5 2 8 7 5และ78นะครับจะได้ชุด3ตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลดังนี้ครับมาดูชุด3ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับ ที่ผมสรุปจับคู่ไว้ก็จะมี3วางหลักร้อยครับจับคู่ชุด2ตัวบน4ชุดจะได้3 2 5 3 2 8 3 7 5 3 7 8 8วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดจะได้8 2 5 8 2 8 8 7 5และ8 7 8ครับทั้งหมด8ชุดครับชุด3ตัวบนชุดตรงๆ8ชุดเดียวกันครับใน8ชุดนี้ผมสรุปชุดเด่นไว้ที่นะครับที่ชุดเด่นผมสรุปชุดตัดแล้วครับจะได้3 7 5 3 7 8 8 7 5 8 7 8ทั้งหมด4ชุดครับใน4ชุดนี้ครับผมสรุปชุดเน้นไปที่ชุดเดียวครับเน้นไปที่ชุดเดียวเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับชุด3ตัวบนเน้นไปที่378ครับ378และชุด2ตัวบนเน้นที่78ครับ78ครับนี่คือข้อมูลเลขท้าย3ตัวบนและ2ตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16กรกฎาคม2565ครับเป็นเลขสูตรคำนวณครับสมาชิกทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขที่ได้นำลงคลิปสมาชิกดูเป็นแนวทางนี้เป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับจะมาตามสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปจับคู่เด่นหรือไม่ต้องมาลุ้นกันในงวดวันที่16กรกฎาคมนะครับขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตาม รับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูล เลขเด่นบนครับชนกับเลขสูตรนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่จุด3ตัว2ตัวบนให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิก ได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัว2ตัวบนงวดประจำวันที่16กรกฎาคม2565เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ